ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ 1 ทุ่มกับ 6 นาทีนะครับ <coughs> วันนี้เสียงมีปัญหานิดนึงนะครับ เพราะช่วงนี้อัดคลิปเยอะ แล้วอัดคลิปยาวเสียงมันหายนะครับ ยังไงก็ ถ้ามันแหบหรือหายไปหรือต้องกระแอมกระไอมากเนี่ย ก็ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับ ก็คู่ที่เลือกมาวันนี้นะครับ ก็อย่างที่เคยเกริ่นไว้แล้วครับว่าตอนนี้ ทางเราค่อนข้างมาทาง สเปนนะครับ แต่วันนี้มันเป็นลีกรองนะ เพราะว่าลาลิก้าเนี่ย เตะมาทั้งอาทิตย์แล้วนะครับ เตะนัดที่ 3 จบไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ถึงคิวของเซกุนด้าที่ จะลงเล่นนะครับในนัดที่ 3 นะครับ วันนี้มี 2 คู่นะครับ ก็คือคู่ 6 ทุ่มคู่ 6 ทุ่มนี่ ผมทำเผื่อไว้ก่อนนะครับ เป็นการพบกันระหว่างกรานาดากับอูเอสกานะครับ เขายกให้กรานาดาเป็นต่อเนาะ แต่ว่าคู่ที่เราจะคุยกันเนี่ยผมเลือกเป็นคู่ดึกนะครับ คู่ตี 2:30นะครับ คู่ตี 2:30ก็ราคาเขาให้โอเบโดเป็นต่อนะครับ ก็ยืนที่ราคา ปอขาวปอลบ10ทรงนี้นะ อันเนี้ย ใช้หลายตัวหน่อยเพราะว่า เลือกอีกบอร์ดหนึ่งเลือกบอร์ดเอกชนอีกบอร์ดหนึ่งซึ่งมี 3 ราคานะครับ บอร์ดนี้มี 2 ราคานะคนละบอร์ดกันนะครับ ส่วน ราคา fixed odds กับ handicap เนี่ยใช้ของมาตรฐานตัวนี้ตัวเดียวกันนะครับ ประมาณนี้ ที่ใช้บอร์ดเอกชน 2 บอร์ดเนี่ยเพราะว่า จะได้เห็นถึงราคาที่ 3 ครับนะจะเห็นถึงราคาที่ 3 นะ บอร์ดอันนี้รู้สึกเขาจะมีออกแค่ 2 ราคานะครับ ส่วนบอร์ดเนี้ยจะออก 3 ราคานะก็เลย เอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ จริงๆจริงๆนะเดี๋ยวผมพาไปดูก่อน สถิติของ เซกุนด้าเนี่ยนะครับเนี่ยผมทำไว้เนี่ย เพื่อนๆดูแล้วอย่าตกใจนะครับ เจ้าบ้านเนี่ยนะครับเจ้าบ้านเนี่ย เตะไปแล้ว 2 นัดเนี่ยนะครับนัดละ 11 เกมเนี่ยนะครับนัดละ 11 เกมเนี่ย ปรากฏว่า มีเจ้าบ้านเนี่ยชนะได้แค่ 6 เกมนะครับ จาก 22 นะ จาก 22 นะ 6 เนี่ยจาก 22 เกมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเหลือเท่าไหร่อ่ะ16 เกมเนี่ย เจ้าบ้านไม่สามารถเอาชนะได้นะ ชนะได้แค่ 6 นะ 6 ส่วน 16 เลยเพราะงั้นเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไงว่าสถิติของ ฟุตบอลสเปนฤดูกาลนี้มันแปลกๆนะครับก็คือ โอกาสถ้าเจ้าบ้านเป็นต่อเนี่ยโอกาสที่จะชนะเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากน้อยกว่าเยอะเนี่ยดูดิ ไม่ชนะ 16 ชนะได้แค่ 6 จาก 2 เกมนะในเซกุนด้านะ เห็นไหม แล้วก็ ถ้าลงลึกไปอีกนะครับ การที่เจ้าบ้านเป็นบอลต่อเนี่ย ดูเพื่อนๆดูดิ เจ้าบ้านเป็นบอลต่อเนี่ยทั้งหมดมีทั้งหมดกี่เกมเนี่ย8เดี๋ยวนะ14 16 18 เกม เตะมา2นัดเนี่ย มีเจ้าบ้านเป็นต่อเนี่ย18 เกมเนี่ย กินเต็มแค่4เสียเต็ม10เสียครึ่ง2คืนอีก2เห็นไหม สถิติเจ้าบ้านมันยากจริง มันยากจริงนะ ทีเนี้ย วันเนี้ยนะครับวันเนี้ย เจ้าบ้านเป็นต่อทั้ง2คู่นะครับ <laughs> เจ้าบ้านเป็นต่อทั้ง2คู่แต่ถ้าเราไปดูใน สถิติ ที่ผมทำไว้ให้เนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่านะครับในคืนวันศุกร์นะครับในคืนวันศุกร์ของเซกุนด้าเนี่ย อันนี้นัดที่1นะครับ อันนี้นัดที่2นะ เราจะเห็นว่า ชัยชนะจริงๆเนี่ยของเซกุนด้าเนี่ยมันมาจากบอลวันศุกร์นี่แหละถ้าเจ้าบ้านเนี่ย แต่มันจะต้องมีตัวหนึ่งเข้าตัวหนึ่งตาย เนี่ยนี่นะครับท่านรับรอบ6 ทุ่มเนี่ยนะครับ นี่ แต่ถ้านับรอบ ตีสองครึ่ง เนี่ย ก็เข้า1ตาย1นะครับเข้า1ตาย1เห็นไหม นี่คือสถิติที่ผมยกมาให้ดูไง เห็นไหมแต่อย่างน้อยๆเนี่ย เราก็เห็นได้ว่า สองศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย สองศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย เจ้าบ้านเอาได้2เกมเสมอ1เกมแล้วก็แพ้1เกมเพราะงั้นเนี่ย บอลวันศุกร์ที่เป็นบอลต่อน่าลงทุนกว่าบอลวันเสาร์วันอาทิตย์ในเซกอนด้านะ เนี่ยตัวเลือกหนึ่งแล้วก็ ถ้าดูจาก วันศุกร์2ศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ บอลเจ้าบ้านแพ้ยากเหมือนกัน บอลเจ้าบ้านแพ้ยากแล้วก็วันเนี้ย ถ้าผมเอาตรงเนี้ยมาเป็นตรรกะก่อนอันดับแรกนะมาเป็นตรรกะในสถิติของลีกเนี้ย ผมมองว่า2คู่เนี้ย โอกาสสุ่มเสี่ยงเนี่ย คู่ล่างมันจะดูเสี่ยงน้อยกว่าถ้าเราอยู่บอลต่อ ตรงนี้นะตรงนี้สถิติเอาสถิติมาอ้างอิงนะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่สถิติตรงนั้นมาอ้างแล้วไม่เอาอะไรเลยมันไม่ใช่นะครับเพราะว่าผลงานโดยรวมเนี่ย ที่วันนี้เราจะอยู่ที่เรียวโอเวโดเจ้าบ้านเนี่ยเพราะว่า ผลงานของพวกเขาก็ดี หนึ่งละไอ้ตรงนั้นนะเป็นตัวประกอบไอ้สถิติของฤดูกาลนี้มันเป็นตัวประกอบ แล้วก็ สถิติการเจอกันของ โอเบโดกับลาซิ่งเนี่ยโดยที่เรานับเฉพาะเจ้าบ้านเนี่ยเป็นโอเบโดเนี่ย จะเห็นว่า มันทำประตูได้ทุกเกม หนึ่งแหละเรียวโอเบโดเนี่ย ทำประตูได้ทุกเกมยามเฝ้ารังเจอกับลาซิ่งเนี่ยนะครับ แล้วก็ จากผลงาน2เกมแรกอ่ะจากผลงาน2เกมแรกอ่ะ เราจะเห็นว่า เรียวโอเบโดเนี่ยก็เยือนทั้ง2เกมวันนี้จะได้เตะในบ้านเป็นเกมแรกของฤดูกาลแต่เป็นนัดที่3นะครับ ในขณะที่ลาซิ่งซันเตแดเนี่ย วันนี้ก็จะเล่นเกมเยือนเป็นเกมแรกนะครับเพราะว่า2เกมที่ผ่านมาเนี่ยได้เป็นเจ้าบ้านนะครับเห็นไหม ทีเนี้ยผมมองว่านะครับผมมองว่าอีกตัวประกอบหนึ่งก็คือว่า เราดูที่ลาซิ่งซันเตแดเนี่ย นักเตะเนี่ยผมไม่เคยเอามาอ้างอิงหรอกนะว่ามันมีใครมันจะเก่งโคตรแค่ไหนผมไม่เคยเอามาเลยนะครับแต่ผมดูที่สถิตินะครับ ลาซิ่งเนี่ย ขนาดเล่นในบ้านเนี่ยมันยังเสียประตูทุกเกมแล้วเสียเยอะด้วยเนี่ยเสีย2เสีย2เห็นไหม เจอเออีบาเจออัลเมเรียวันนี้เจอเอโอเบโดนะครับเรียวโอเบโดนะ ผมก็เลยมองว่าจากสถิติของเรียวโอเบโดที่มันยิงลาซิ่งได้ทุกเกมนะครับ บวกกับผลงานของลาซิ่งฤดูกาลนี้ผมว่าวันนี้ลาซิ่งเสียประตูอย่างแรกเลยนะ ผมว่าวันนี้ลาซิ่งเสียประตูแล้วยังไปบวกกับ สถิติเมื่อกี้นี่อีกเนี่ยเข้าไปตรงเนี้ย <coughs> เนี่ยเข้าไปตรงเนี้ย ถึงแม้ว่าตรงนี้จะน่ากลัวนะ <laughs> แต่ผมมองว่าวันนี้ อย่างน้อยๆโอเบโดไม่แพ้นะครับโอเบโดไม่แพ้แล้วมันเป็นราคาหน้า พอวัด นะพอวัดนะผมว่าพอวัดได้สำหรับเรียวโอเบโดนะ นี่คือเหตุผลในการเลือกคู่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตัวเลขกันนะเห็นไหม เนี่ยประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก่อนจะไปดูตัวเลขไปดูอีกสถิติหนึ่งนะครับ โอเบโดเนี่ย ย้อนหลังไปเกมในบ้านเนี่ยผมยกมาให้4ฤดูนะครับเพราะว่าฤดูกาลล่าสุดเนี่ยยังไม่ลงเตะเห็นไหม0 0 0 0 เราจะเห็นว่าโอเบโดเนี่ย เป็นทีมที่แพ้ยาก แล้วก็ชนะในบ้านเนี่ยค่อนข้างสม่ำเสมอ ค่อนข้างสม่ำเสมอกับราคาปอวันนี้ผมเชื่อว่า พอวัดได้นะ จากสถิติทั้งหลายที่อ้างมาเนี่ยเชื่อว่าวันนี้ อย่างดีลาซิ่งก็บุกมาเสมอปะผมว่านะดูจาก rate เนี่ยนะครับ ทีนี้ เราไปคุยกันเรื่อง rate นะครับเราไปคุยกันเรื่อง rate เนี่ย เปิดหน้าปอแต่น้ำต่ำนะครับน้ำเนี่ยแค่8ล่าสุดเนี่ย85เห็นไหม8ต้นๆน่ะ8ต้นๆน่ะ แล้วก็ ในเรื่องของ fixed odds เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็น fixed odds ที่ ไม่สวยสดงดงามเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมสังเกตว่านะครับผมสังเกตว่า fixed odds ที่มันทรงเนี้ยมันทรงแบบว่าไอของโอเบโดมันผ่านอยู่แล้วนะครับ 2.15 เนี่ยมันผ่าน แต่ไอหน้าสนับสนุนกับไอหน้าลาซิ่งอ่ะ มันออกทรงใกล้เคียงกันนะมันออกทรงใกล้เคียงกัน ผมสังเกตดูอะว่าโอกาสแบบเนี้ย ทีมที่ fixed odds แบบเนี้ย โอกาสแพ้มันน้อย นะผมมองว่างั้นนะเท่าที่เก็บของเซกุนด้ามา2เกมเนี่ยนะครับ แล้วก็ rate ที่มันจ่ายอ่ะเพื่อนๆผมมองว่ามัน ถึงแม้ว่ามันจะดูออกสูสีใช่ไหมผมถึงยกตารางนี้มาให้ดูอีกตารางหนึ่งไง เพราะว่า เอาตรงๆนะสมัยเนี้ย หน้าบอร์ดสำคัญ ผมบอกหลายท่านแล้วว่าหน้าบอร์ดมันสำคัญนะ ถ้าท่านไหนที่คิดว่า เลิกมันไม่ได้ นะครับเลิกมันไม่ได้ต้องลงทุนด้านเนี้ย ผมก็มองว่าเพื่อนๆสมควรมีนะครับไม่รู้แหละเจ้าไหนผมก็ไม่รู้แหละนะครับ แต่ว่าคิดว่า มันคงมีไว้ติดตัว ในโลกต่อไปอนาคตต่อไปเนี่ยนะครับถ้าจะอยู่ด้านนี้นะ เนี่ยพอดูอย่างเงี้ย ราคาเนี่ยผมถึงยกมาให้เห็นว่า บอร์ดเนี่ยมันเปิดมาแค่2ราคาใช่ไหม บอร์ดเนี้ยมันเปิดมา3ราคาใช่ไหม แต่ว่าจากที่เราวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ย ที่พูดเหตุผลไปเนี่ยมองว่าโอเบโดมันแพ้ยากไงเพราะฉะนั้นราคาเนี้ย โดดเด่นขึ้นมาเลยนะ ถึงแม้จะได้6ถึงแม้จะได้6แต่เพื่อนๆจะเห็นว่านะ ในบรรดา ช่องนะครับในบรรดาที่ให้ทัศนะเนี่ยมีหลายช่อง ที่เขาไม่ได้กระโดดโลดเต้นไปกับเรทราคา เนี่ยเขาไม่ได้โลดแล่นไปกับน้ำนะ เขาดูที่ความได้เปรียบ เพราะการลงทุนคือเราต้องได้เปรียบนะ เราไม่ได้ต้องการได้มากๆแล้วเราเสียเปรียบนะ จริงไหม คิดดีๆก่อนนะครับ คิดดีๆก่อนเพราะว่า มัน ถ้าเรา โอกาสเสี่ยงมันน้อยอ่ะมันดีกว่าอยู่แล้วอย่างเงี้ยได้6เนี่ยเพื่อนนึงคิดดูเดี๋ยว100เนี่ย เสมอคืนตังชนะได้60ความเสี่ยงน้อยไหมน้อยก็ดูจากเราวิเคราะห์เนี่ยเราจะเห็นเลยว่า วันนี้โอกาสที่โอเบโดจะแพ้เนี่ยน้อยน้อยนะครับผมมองว่าน้อยเลยแหละ แล้วก็มันมีโอกาสที่จะชนะเพียงแต่ว่า ราคาที่3เนี่ยมันลดการสุ่มเสี่ยงที่เราจะโดนครึ่ง นะครับโดนครึ่งแต่ว่ามองว่ายังไงก็ ยังเป็นราคาที่น่าอยู่อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นหน้าเสมอและหน้าปอ แต่ว่าผมอธิบายให้เกิดแนวคิดนะ ให้เกิดทัศนคติในการลงทุนนะเท่านั้นเองนะครับ คู่นี้ เหตุผลนะพูดไปหมดแล้วส่วนเรทราคาเนี่ย มันใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าผมมองว่า โอบิโดมันมีโอกาสเสมอกับชนะนะครับสูงแค่นั้นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคู่นี้ยังไงผมก็อยู่ที่โอเบโดครับมี2ราคาเพื่อนๆก็ลองคิดเอานะครับว่าจะอยู่ที่ราคา เสมอได้6นะครับ หรือปอได้91นะครับ ลองดูนะเพราะว่าถ้าปอได้91เนี่ย มันน่าจะอยู่ที่โต๊ะพับด้วยนะครับแล้วก็หน้าบอร์ดด้วยนะถ้าคนเห็น91ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นผมนะผมกดเสมอได้6ถ้าเป็นผมนะผมกดเสมอได้6จริงๆเนี่ยพูดกันเลย <laughs> ประมาณนี้แต่เชื่อได้ว่าวันนี้เรียวโอเบโดนะครับ มีดีพอที่จะไล่อัดได้นะผมว่านะ คืออย่างแย่ก็เสมอแหละแต่ว่าโอกาสผมให้ว่าโอเบโดมันมีโอกาสชนะมากกว่านะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วฝากรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเขียนให้ก่อนนะ ต่อ โฮมก็คือโอเบโดนะเดี๋ยว <laughs> ประมาณนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะ ส่วนท่านไหนที่อยาก สมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะรับข้อมูลต่างๆนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิป เปอร์เซ็นต์นักลงทุนนะครับเดี๋ยวจะทำให้นะประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ